ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดจะลงรัฐบาลไทยให้พี่น้องเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เลยจะเอามาเน้นย้ำให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเฮาเข้าที่ 91 ตัวเน้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนขออนุญาตเบิ่งใบสถิติเลขเด่นเฮาก่อนเนาะค่ะ แอดเฮ็ดมาแต่ต้นปี 62 พี่น้องนะคะ หลุดไปแล้วสองครั้งเนาะค่ะ งวดที่แอดได้ชนศูนย์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องแสลกเลยเนาะค่ะ กะเด่นชนทุกครั้งบ่เคยหลุด แต่รอบที่ได้ศูนย์จั่งใดจั่งหลุดโพดโพเนาะพี่น้องนะคะ ที่ผ่านมาเข้าคือเข้าจริง หลุดคือหลุดจริงเนาะค่ะ พี่น้องผู้ติดตามแอดก็จะเห็นตัวเลขแนวทางนำแอดด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ นะคะ รอบที่แล้วเฮาได้ 9 กับ 1 กอดกันออก เลขทางช่องเฮากะออกเนาะค่ะ ที่ 91 แต่กับอีกใบแนวทางหนึ่งนะ เฮาเข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือ สูตรชุดพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่ 97 กับ 91 แต่เป็นตัวกลับหมดเนาะ สูตรนั้นมีเลขสี่ตัว ถ้าแม่นกับตาราง เลขตารางคันนั้นก็จับบนสองตัว ล่างสองตัวเท่านั้นนะคะ รณรงค์การเฮ็ด ถอยลงให้มันเหลือหน่อยคู่หน่อยตัวให้มากที่สุดนะคะ เพื่อว่าพี่น้องจะได้ลงทุนง่ายๆนะคะ ลงทุนง่ายๆพี่น้องนะคะ บ่ต้องประหยัดงบ ชุดประหยัดงบนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นหยังแอดจั่งเน้นไปที่ศูนย์คักโพดเนาะค่ะ งวดที่มันชน ได้ชน 6 ก็ออก 6 พี่น้องนะ 53 ก็มาที่ 65 มันจะติดมาทุกรอบ 6 กับ 5 เอ้ย 9 กับ 5 ก็มี 9 อยู่สามตัวพี่น้อง อันนี้ 2 ชน 2 กะ 272 อันนี้ 2 กับ 4 กะ 872 อันนี้ 0 กับ 5 รอบนั้นของเฮากอดกันออกเด้ค่ะ รอบของเฮาเข้า 05 ตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็ 1 กับ 6 530 62 5 กับ 6 กะ 53 7 กับ 4 กะ 67 9 กับ 8 กะ 78 กับ 91 2 กับ 7 กะ 12 0 กับ 6 กะ 02 66 4 กับ 8 กะ 46 44 0 กับ 0 เกลี้ยงไม้ลายพี่น้อง หลุดนะคะ หลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ คักแน่บ่พี่น้องว่า หลุดคักหลุดแน่เนาะนะคะ แล้วก็รอบออก 990 ของเฮาได้ 0 กับ 7 ออกที่ 90 พี่น้อง รอบที่แล้วได้ 9 กับ 1 กอดกันออกเลยค่ะพี่น้องนะคะ กอดกันออกเลย กะดีใจนำพี่น้องเด้อค่ะนะคะ กะสเต็ปมันเลขแนวทางเลขการเดินของตัวเลขนี่ เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดเลยพี่น้องแอดแท่งให้หลุดถ้าหลุด ถ้าเข่าแอดแท่งให้เข่า บ่มีแก้ไข เพิ่มเติมตัวเลขพี่น้อง FC ที่ติดตามแอด ทาง Facebook นะคะเพิ่นจะรู้ว่าแนวทางของเฮาไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ บ่มีการแก้ไขบ่มีการ6ให้เอา9ใส่9ให้เอา6ใส่อันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของพี่ของน้องเนาะค่ะ แต่สำหรับของเฮาก็คือ6เป็น6 7เป็น7นะคะส่วนพี่น้องจะ เอาไปขวำไปกระดกหรือบ่จังใดอันนั้นก็แล้วแต่ดวงพี่น้องเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดสูตรหน่อยคู่หน่อยโตอยู่แล้วเนาะพี่น้องนะคะ อันนี้คือ ใบแนวทางของงวดที่แล้วเนาะค่ะแนวทางของแอดว่างอยู่ที่9กับ1นะคะ จับคู่ก็มี95 94 05 04 3ตัวหางเดียวก็คือ911เนาะค่ะ ก็คือตัดออกมาก็คือ91เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวเน้นตัวเด่นตัวสุดยอดของแอดแอดจะเอาไว้นี่คือเอาตัวตัดได้เลยเพราะว่าเฮาว่างแค่หางเดียวนะคะ เฮาว่างแค่หางเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น พี่น้องตัดเอาตรงตัวนี้เล่นได้จะเป็น91 11นะคะ พอดีข้างหลังมันเป็นเลขเบิ่นมันก็ได้แค่เลข2คู่แค่นั้นเนาะค่ะ9119นะคะ หรือว่ารอบใดๆไม่ว่าจะเป็น3น้อยหรือลาวพัฒนา คือแนวทางเด่นของเฮาจะเอาลงตัวนี้คือถ้าเขาได้3ตัวนี่คือเฮาเอาหมดนะคะเพราะว่าเฮาว่างแค่หางเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้อง กะพี่น้องรู้จักดีว่าแอดแนวทางการวางเลขของแอดเป็นจังใดเนาะค่ะ กะ ให้พี่น้องเบิ่งตามนี้เลขธูปงวดที่แล้ว112เนาะค่ะพี่น้องนะคะ112งวดนี้ แอดบ่ทันได้ทายอยู่แอดก็ลืมเนาะค่ะจุดมือวันพระว่าหั่น นะคะ อ่านขึ้นเทิงอ่ะ306แล้วแอดจะเขียนลงให้เนาะค่ะแล้วแอดจะเขียนลงให้ ยังตั้งอยู่ตอนนี้พี่น้องนะคะ นี่แหละพี่น้องแนวทางของเฮางวดที่แล้วนะคะ ก็คือเข่าที่91เน้นๆเลยเนาะค่ะ เข่าที่91เลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งใบแนวทางของแอดงวดนี้เลยเนาะค่ะ สเต็ปการลงจังใด ตัวตนของแอดก็คือเป็นจังสี่พี่น้องนะคะ ตัวตนของแอดก็คือ งวดที่แล้วแอดว่างจังสี่ตัวเน้นของแอดก็จะไปอยู่ตรงนี้คือกันพี่น้องเห็นบ่ค่ะแล้วแต่แอดจะเอาไว้ มันชนหลักร้อยบ่สเต็ปมันจังใดบ่คือตัวเน้นจะเอาว่างแบบเดียวกัน งวดนี้เด่นมาแน่นะคะสูตรที่แอดให้พี่น้องเบิ่งว่าหันนะคะ สูตรนี้เนาะค่ะ ได้7กับ6พี่น้องนะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ มี FC ทักมาถามแอดเขาเจ้าคือว่ามันดับ7เนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะว่าตัวใดจะมาแท้อันนี้คือเฮาเฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดได้7กับ6จับคู่ก็มี57 56 17 16เนาะค่ะ3ตัวหางเดียวกับว่างไว้ตัวเดียวคือเก่านะคะ076ตัดเลนได้06หรือว่า07นะคะ76นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องไปตัดเอาเด้อค่ะตรงนี้คือตัวเน้น ตัวเด็ดสุดของแอดแล้วเนาะค่ะ ก็คือเอาไว้ซ้ำนั่นเนาะค่ะของเฮามัน แอดจับ6บ่ได้หลายแอดจริงๆค่ะจับหลักเดียวแต่7ถ้า7บ่มามันจะ เสียเด่นอีกตัวหนึ่งแอดก็เลยมาปรับสภาพแบบนี้เนาะค่ะ ปรับว่าให้มาได้ให้จับได้ทั้ง2ตัวทั้ง7ทั้ง6จังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะ ให้จับได้ทั้ง7ทั้ง6แต่เห็น FC ทักมาแล้วว่า17 16บ่มีขาย76ก็บ่มีขาย57หมู่นี้ว่าซั่น แอดก็บ่รู้ว่าเพิ่นอั้นตัวใดแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะตามสูตรเด้อค่ะ ให้พี่น้องโชคหมานคือเก่าล่ะตัวหนึ่งบ่ได้ก็ให้ได้ตัวออกเด้อค่ะ ไปบอกเพิ่นอั้นหมดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อั้นตัวใดก็ สำหรับแนวทางสรุปกับไปเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องแอดสรุปไว้แล้วล่ะ รอความฝันนะคะ รอความฝันมื้อแลงเพราะว่าแอดจับเด่นของทั้ง ช่องเฮาประกบกันไว้แล้วเนาะค่ะ รอตัวเน้นมื้อแลงแอดฝันไปได้ทางเก่าแอดว่าเลขจะออกตัวเก่าแต่ตัวเก่านั้นมันจะเป็นตัวใด เราก็แอดฝันว่าแอดขึ้นไปทั้งเฮียนเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น9/1แม่พี่น้อง เฮียนหลังเก่าแต่แอดปะเป็นเด็กน้อยเพิ่น หัวคันใดขึ้นก็อยู่ท่าเก่าเลยแอดก็ขึ้นไปทั้งเฮียนเพิ่นพร้อม มันจะเป็น94ไปบ่เท่านั้นล่ะบ่ตีไปหลายพี่น้องหมานมีมันก็จะไปเองเนาะค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องแนวทางของแอดงวดนี้เนาะค่ะ เด่น7กับ6ค่ะจับคู่กับจังพี่น้องเห็นแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้ส่ำนี้ก็เนาะแอดจะได้ลงหลายสูตรเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ